ลอยนางมา นางไม่กินหญ้าเลยด้วย วิธีคุณหนู <laughs> โอ้ยล่ะ ช้างก็เหมือนคนอะ ฉันเป็นบอสนะ ฉันต้องกินได้กินผลไม้นะคะ อร่อยอร่อย เลือกกินเลย เป็นช้างที่โชคดีมากอีกเชือกหนึ่งเนาะ จ้าใช่แล้ว <laughs> บางวันเลาะไปทั่ว เมื่อวานนางไม่ได้มาไงบอบก็ไม่ได้บอก็ปิดไลน์ตั้งแต่เย็น เอามาเลยนะคะ คุณแม่ปล่อยมาเลย โอเคค่ะ มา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 เอาผลไม้นี่ ไปไหนหนุนไปไหน เวลาจะให้กินจริง ๆ นางก็ลีลานะแม่ อ่ะเดี๋ยวขอเก้าก่อนขอเก้าก่อน มาลูกมา มาลูกอยากกินอะไรเอาเลยเอาเลยคุณแม่พออนบอกว่าอยากกินอะไรเอาเลยลูก มาดูซิว่านางนะพระโคจะเลือกอะไรนะ <laughs> วันนี้พระเกลาจะเลือกอะไรเอาวันนี้นางจะกินอะไรอะแอปเปิ้ลหนึ่งลูก ล้างด้วยไหมเอาสองลูกอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาสองลูกแล้วอ่ะจะกินแล้วหยิบเลยลูก ลูกที่สองลูกที่สามค่ะ โอเคค่ะ <laughs> พระโคเสียงทายนะ ว่าจะกินอะไรวันนี้ แล้วแต่อารมณ์นางนะคะ ลูกที่สี่ เพื่อนลูกที่สี่ เพื่อนลูกที่ห้าครบ100แล้วเพื่อนอ่ะ เพื่อนลูกที่หก ดูวิธีบอสนะคะ แล้วแต่นางนะคะ แต่ละวันว่านางจะกินอะไร ลูกที่เจ็ด โอ้โห ลูกที่แปด ยกกล่องไปเลยแม่บอกยกกล่องไปเลยนะคะ ลูกที่เก้า ลูกที่เก้าต่อไปจะกินอะไร ขอบพระคุณแม่พระออนนะคะ เดี๋ยวยกลัง ลูกที่10แต่ว่าลังนี้มันไม่เต็ม ลูกที่11โอ้น่าจะความเองเราดู วิธีนางจะทำยังไง มันเป็นข้างล่างมัน20เป็น31ลูกนะคะ คุณแม่31ลูกนะคะลังนี้เพราะว่ามันไม่เต็ม ดูว่านางจะแกะได้ไหม ดูว่านางจะแกะได้ไหม กินแอปเปิลนะคะ อ๋อวิธีคุณหนูแอปเปิลเสร็จแล้วต่อด้วยมะม่วง
เราออกอย่างนี้แต่ต้องมาก่อน
ตาจองเอาออกไปเลยล้างน้ำแกะไปล้างให้นางกินหน่อย ม่วงลูกที่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่พาออนค่ะ
เออคนโอ้ย
ไม่ต้องห้ามแม่ก็ให้กิน
ทำไม
มะม่วงลูกที่สองไม่ต้องห้ามเอานั่นออกเลยแม่ก็ให้หมดเลย
โอ้ย
มากินลูกมามากินมากินมากิน
ไหน
มากินเลยบอส
โรฟ้ากี่เลย
นั่นพูดแรงก็ไม่ได้นะนางงอน
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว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  ดุก็ไม่ได้
โอ้ย
งอน โอ้ยเนาะ
โอ้ย
พูดแรงก็ไม่ได้นะคะงอนมีงอนนะคะมีงอนจะไปเลย <laughs> มากินก่อนลูกหนูมาช่วยแม่ขาก่อนก็ได้นะ
โอ้ย
อ่ะบอสเร็วๆ
น่าสักทีถึงบอกเกี้ยอยู่ เกียร์ซับเกียร์คอยมาแข่งครับ
<laughs> แม่ไม่ให้ถอยแม่ไม่ให้ถอยแม่ให้กินเต็มที่ ห้ามอย่ามาห้ามนะอย่ามาห้าม บอสบอกว่าวันนี้เป็นวันของฉันนะคะ
ไปอ๋อพี่จอดบ้างไงบอด
ลูกที่สองแล้วนะมะม่วง
ทำไม บอดยังไงที่เราอากาศเออโอ้เร็วพี่
ดูนางแกะนะคะ
บุกไว้อยู่ตรงนี้เลย
วิถีคุณหนูนะคะ ขอบพระคุณแม่พาออนค่ะ มะม่วงลูกที่สองเอาอีกลูกหนึ่งเป็นสามเป็น101ม่วงสองลูกบอส ม่วงสองแอปเปิล30แอปเปิล600แอป600นะแม่ แอป600มันไม่เต็มลัง วันช้างไทยนะคะกินให้เต็มที่เลยนะลูกเนาะ เราดูว่าจะกินได้แค่ไหน แต่ผลไม้แบบนี้มันกินได้เยอะอยู่ แต่ถ้ากล้วยจะอิ่มเร็ว เก็บตามเลยพ่อ ลีลาอีกนะเวลาให้กินอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ยังไม่ต้องเรียกแม่ก็ให้กินตาจอง หนูนางจะกินแค่ไหนใช่ พูดแรงก็ไม่ได้ดุก็ไม่ได้นะงอน แต่นางลีลา <laughs>
เดี๋ยวครับดูเลยครับ นี่เลย โอ้ย ย่า มา โอ้ย เยอะ
ผลวันนี้ไปหาผู้บ่าว เดี๋ยวตาจะจ่องไปมัดแทนเนาะคุณแม่ความคิดดี <laughs> คุณแม่เอามาความคิดดี เดี๋ยวจะมัดตาจ่อง <laughs> แม่ให้กินจะมาถอยไปถอยไปไหนนะ
มา
<laughs>
มา โอ้ยมา ตั้งแต่ไหน โอ้ย โอ้ย เฮ้ยยันมาไหมฮะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ขาแรงเลย <laughs> คุณแม่ไม่เวย
มา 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 แต่เอาหัวชื่อด้วยฮะ ต้องกินเลย
สวัสดีแม่วานสวัสดีคุณแม่ไมเวค่ะ
เรามาต้องกินเพื่อ
ได้แล้วค่ะคุณแม่วานขอบพระคุณค่ะ ของย่าน้ำฝนโอเคค่ะ น้ำฝน30นะคะ
มา เรา
น้ำฝน30นะคะแม่ไมเว อยู่บ้านพี่ไมเคิลเนาะ อยู่บ้านสวนหรือว่าอยู่ในบ้านคะคุณแม่ ขอให้มันมานเด้อ ใช่ค่ะสวยอยู่แล้วคุณแม่ท่านคัดสรรแบบ
มา
สิ่งที่ดีที่สุด เอาฝากม่อนๆด้วยค่ะ
ดีครับคุณแม่ฝากม่อนๆด้วยครับผม
ไป
แต่ว่าแม่ก็ให้กินจะไม่มัดทำไม
ไอ้ไม่เชื่อไม่กินดู
ใช่ไหมคุณแม่ตื่นเต้นนะยิ้มไม่หุบ ขอให้มันมานสมหวังเด้อคุณแม่ค่ะได้อุ้มหลานไวๆนะได้มีหลานมาเชยชม คุณแม่คงจะรักน่าดูเลยนะคะ
เอามากินก่อน
<laughs> มาตามนั้นนะ ทางที่ดีคือผูกตาจ่องไว้แล้วก็ปิดปากตาจ่องด้วยเนาะ <laughs> ความคิดดีมากเลยคุณแม่ออนออกมา แล้วเอาตาจ่องไปเก็บ เอามะม่วงให้กินอีกลูกหนึ่ง มันจะได้ครบ
โอ้ย
มะม่วงมันขาดอีกลูกหนึ่งก็กินไปแค่สองเอามอนเอามะม่วงให้บอสอีกลูกหนึ่ง
โอ้ย
อ่ะกินไหมกินไหม
โอ้ย
นี่แอปเปิ้ลยังอยู่อยู่อ่ะ
มันขาดลูกหนึ่ง
ทำใจด้วย
แม่ก็ให้กินแต่ว่าตาจองเขา ดูนามดูหน้านาง เอาดู
โอ้ โอ้ย
ครบแล้วนะนานนาน อ้าวสรุปไม่ผูกหรือผูกยาว แม่ก็ให้กินเลยวันนี้บอส ตาจองอย่าห้าม เอามะม่วงไป100เนาะม่วง100
หยิบแล้วลูกหนึ่ง
อันใหม่นะคะมะม่วงลูกหนึ่งนะคะเนี่ย
แล้ว
ลูกที่หนึ่งแล้ว ตะขออยู่บนหัวน่ะ
โอ้ย ดันไหน
อะไรลูกจะเอาอะไร
แอปเปิ้ลยังอยู่
เก็บ
เก็บชุน เก็บให้ใครให้แม่ค้าป่ะ
ดูเลย
ให้ตาจอง อย่ามาเกี่ยวหูฉัน <laughs> เกี่ยวหูตัวเอง <laughs> พูดได้นะคงพูดแหละลูกที่สอง เอาไปยกลังเลยลูก นะ ลูกที่สองเริ่มแล้ว ลูกที่สามยังไม่กิน วันนี้นะคะน้องช้างช้อปปิ้งนะคะโดยคุณแม่พระออนนะคะลูกสาวให้ลูกสาวช้อปปิ้ง ลูกที่สาม กินก็กินเลยลูก ดูนางจะกินแค่ไหน นับเอาก็ได้ค่ะแม่ ดูอะ นางกินลังนี้หน่อยนางลังในนั้นนิด นางไม่กินกันนี่แหละตาจองนี่แหละ <laughs> ยายนี่แหละ เท่าไหร่แล้วนะ สี่แม่ค้ายิ่งขี้หลง กินแน่นอน ดูนะคะวิถีบอสวิถีคนหนู
โอ้ย
กินก็กินดีๆลูก ตั้งใจกิน กินแบบลีลา โอเคห้ากินน้ำ สบายเลยเนาะ ชิลมากเลย
โอ้ย มา โอ้ย โอ้ย
ใช่แล้วนะคะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกไหม
โอ้
กินก็ตั้งใจกินดีๆลูกอ่ะ
ฮะ หักแค่ตัวนอกเลยฮะ ฮะ
เวลาโดนดุก็แบบเหมือนกลัว
ฮะ หักแค่ตัวนอกเลย
เหมือนกลัว
นอนบ้านเลย
<laughs> ลีลาเยอะไปหน่อยนะ
นอนแกงกินเลย
ลูกที่หก ลูกที่หกแล้วค่ะ
มาหาย
เอาไงยกลังไปเลย
เอาเลยกำลังเลย
อันใหม่ก็200นะคะมะม่วง ม่วงไป200อีกนะคะ
ไม่ได้บุดเหรอ
ลูกที่หนึ่งเริ่มใหม่ลูกที่หนึ่ง
บุดเหรอ ว่าเอาบุดเหรอ คือบุดเหรอ เอออะไร นี่เรื่องของ บ้านเรากี่
ลูกที่สอง ช้อปปิ้งเบาๆ
ว่าที่พูดอะไรถูกในบ้านนี่
ลูกที่สาม
เฮ้ยในบ้าน
เอาอย่าง
เอาเลยตัวจะพบ บ้าน
หมดลังแน่ๆใช่แล้วนะคะลูกที่สาม ก็101เอากล้วย5ข้าวโพด5ไปบ้านพี่ตูไปบ้านตูรูก่อนเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กล้วยเอาข้าวโพด10ข้าวโพด10
โอ้ย
บ้านข้าวโพดขึ้นไป20เลยเพราะว่าพี่ตูก็10ละ
โอ้ย
กล้วย
ต้อง
เราชาติที่แล้วเธอคงเลี้ยงเราไว้ชาตินี้เราเลยมาเลี้ยงเธอ
โอ้ย
ตอนนี้เลย
แล้วก็กล้วย5ถุงเดี๋ยวคัดให้
อยากกินน้ำก็แบบดังก็ลงเลย
ดูนางลีลานะคะเนี่ย หนูนานๆจะสาดน้ำมาทางนี้นะเธอ จะสาดน้ำมาทางนี้เปียกเปียกเปียก
โอ้ มันบอกกิน โอ้ยต้องพ่อดิ
หน่อยนะเธอหน่อยนะ
ฮะ
3
อ้วนเลย
4
โอ้
สี่แล้ว
ฮะ
เอาไปได้หนึ่งลูกใช่ไหมพี่แต่ อันใหม่หนึ่งลูกแล้วเนาะ
สี่แล้วลูกที่ห้า
ฮะ
ลูกที่ห้า
เอาสองอันนั้นเราคิดไปแล้วอ่ะเพิ่มมาเริ่มใหม่นะ
ที่ห้าแล้วนี่
ส่งที่ลูกที่สอง อันนั้นเราตัดไปแล้ว
อ๋อสี่แล้วนะ สามลูก
สองลูกแล้วใช่ไหม
สองลูกนี้
เดี๋ยวกล้วยนี่ เหมาหมดไป3ลังเลยบอส
สามลูกที่สาม
โอ้ย
ลูกที่3แล้ว กินก็เฝ้ากินนะโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะบอส
โอ้ย โอ้ย
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะลูก
ไอ้ไหนจะโน่
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีทุกวันนะมีบ่อยอยู่แต่ไม่ได้มีทุกวัน
เข้าเลย
กลัวกลัว
โอ้ย
ให้กินดีๆให้กินดีๆไม่ต้องเป็นนั่นสาว น่ะน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับตาเวลาโดนดุ
อันนี้บอกกล้วย
ของพี่ตู
ฮะ
ข้าวโพด10จัดวางสวยๆยา30
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
กล้วยมันก็มีแค่นี้เดี๋ยวเอาไปแค่นี้อันนี้ไว้หน้าร้าน
สี่ ลูกที่สี่
ลูกที่4
เรา
เพิ่มเติมได้นะคะจะไปหาน้ำฝนด้วยค่ะ
สี่
เป็นตัว
ห้า โอ้กลับลูกที่ห้า
ไอ้มักไอ้ตัว
อย่าไปนับเด้อเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งแป๊บนึง
ที่ห้าแล้ว
โอ้ย
ไอ้มันยำอยู่ยำแล้วเอาไม่อีกตัว
โอ้ย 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 โอ้ย
เอายากแล้ว
โอ้ย
เก็บโตไว้
โอ้ยฮะโอ้ย
ลูกที่หก
ฮะ
ลูกที่หกแล้ว
บีบต่อเลยเนาะ
เก็บโตไว้ไหม
อะไรกันนะ
เวลาดีเยอะ
ฮะ ฮะ บินไหม ไม่ต่อเลยต่อปาก
ไม่นะ เป็นไง
ๆเลย
แน่ แน่
ลงไป ลูกที่หก ได้หกลูกแล้ว
แล้วนะแม่ ยกลังข้างล่างไป ยกลังข้างล่างไปโอเค
โอ้ย
ก็คือเอาลังไหนลังข้างล่าง ยกลังข้างล่างไปไม่ต้องนับลังเต็มใช่ไหมแม่เมื่อกี้ 6ลูกก่อนเนาะ
โอ้ย
เอาหกลูกอ่ะ
เมื่อกี้6ลูกก็200อายาแปรยกลังข้างล่างให้เขาหน่อย
โอ้ย
ไม่เอาลังเต็มเนาะ
ได้
ปากกาหาย
ยังได้
ถอยก่อนถอยก่อนว่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ย ยังได้
บอสถอยบอสเดี๋ยวเอาลังข้างล่างลังเต็มลังหนึ่ง
ยังได้
เจ็ดลูกนี้แล้ว
มา
เจ็ดลูกอีกแล้ว
มา มา
เจ็ดเอาให้ครบเอาให้ครบอีก2ลูก
โอ้ย
ไปล่างยิง
เป็น 9 โอเคค่ะได้จ้ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ใจเย็นบอตาจอง เขาอยากกินให้เขาหยิบก่อน
เดี๋ยวไปให้ แข่งได้จะมึงก็ เนี่ยตัดลง พอจานนะ มา
แปดลูกนี่แล้ว
มา
แปดลูกเอาใส่ไปอีกลูกหนึ่ง
มา มา ไอ้ได้ยังไม่ขัดตรงนั้น
ไอ้เสื้อเหรอ
มา
ได้ค่ะเอาหลังเต็มให้อีกลังหนึ่งต่างหากเลย
อ๋อ
ไม่ยกมายกอะไร
เอา เอา มา
เวลา
เฮ้ยมา
ใส่ไปอีกลูกใช่ไหม
มา
ให้มันครบ100
มา
เอาไว้ก่อน ของเขาเดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวแกะล้างให้ เดี๋ยวล้างใส่ตะกร้าให้ป้อนเลย ไปปรับทัศนคติก่อน ตอนนี้น้อยชนิดลูก
ฮะแปดลูก
แปดลูกเราใส่ไป1ใช่ไหมเป็น9ถูกไหม9ก็จะเป็น300บวกอีกลังหนึ่ง
เออเออ
นั่นแหละจะไปเคลียร์หน่อยทำความสะอาดกวาดหน่อย พ่อพาไป อาบน้ำแป๊บ <laughs> ปรับความเย็นก่อน พ่อพาไปปรับความเย็นก่อน เอามะม่วงใส่ตะกร้าแล้วก็ล้างวางให้เขากินเลย เดี๋ยวเขาจะกินหมดไหม